สวัสดีนะคะ ผู้ชายแบบไหนผู้หญิงถึงจะชอบ หรือว่าผู้ชายต้องหน้าตาดี ถึงจะจีบผู้หญิงติด หรือว่าผู้ชายต้องหล่อ ถึงจะจีบผู้หญิงติดนั่นเอง ก้อยก็เคยคิดแบบนั้นนะคะว่า ผู้ชายที่หน้าตาดีอาจจะจีบผู้หญิงติด แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าจากเวลาที่ผ่านมาเนี่ย การจะทำให้สิ่งผู้หญิงรู้สึกอยากอยู่กับเราเนี่ย ก็คือตัวตนต่างหากค่ะ ตัวตนของเรา จริงๆหน้าตาก็สำคัญ แต่มันก็ไม่ใช่สำคัญที่สุดนะคะ มันแค่ทำให้สามารถคุยกับผู้หญิงได้ง่ายขึ้น เข้าหาผู้หญิงได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเอง ของจริงมันก็คือหลังจากนั้น ถ้าหากว่าคุณไม่สามารถทำให้ผู้หญิงอย่างเราๆรู้สึกดีได้ ก็คือมันก็จบ มันไม่เกี่ยวว่าจะหน้าตาหล่อหรือไม่หล่อ ถ้าคุยแล้วเราไม่ได้รู้สึกดี มันก็จบ จริงๆ ความคิดคำพูดการกระทำที่ทำให้ผู้หญิงอยากจะอยู่ นั่นต่างหากนะคะ ไม่ใช่เพราะหน้าตาเป็นส่วนใหญ่ แล้วผู้ชายแบบไหนล่ะ ที่ทำให้ผู้หญิงสนใจ หนึ่งคือทัศนคติเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่ามันสามารถบ่งบอกได้ว่าคุณมีมุมมองต่อคนรอบข้างอย่างไร และคุณมีมุมมองต่อตนเองอย่างไร และมันยังบ่งบอกได้อีกว่า เวลาคุณเจออุปสรรคในชีวิตเนี่ย หรือคุณเจอความยากลำบากในชีวิต คุณมีวิธีการรับมือกับมันอย่างไร และคุณรับมันได้อย่างดีไหม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผู้หญิงล่ะ แน่นอนนะเกี่ยวเต็มๆนะคะ คุณลองคิดดูนะคะว่า ถ้าหากผู้หญิงต้องอยู่กับคนที่ชอบบ่น ชอบโทษ ชอบด่า ขี้โวยวายอะไรเงี้ย คุณคิดว่าเขาจะอยากอยู่ด้วยไหม ถ้าหากคุณนึกภาพไม่ออกลองคิดดูว่าคนที่อยู่รอบๆตัวคุณ คนที่ชอบบ่น ชอบโทษคนอื่น ชอบว่า ก็ถามจริง คุณอยากอยู่กับเขาไหม แน่นอนคุณก็ไม่อยากอยู่ใช่ไหมคะ คุณลองคิดดูว่าผู้หญิงที่จะมาเป็นแฟนคุณ ถ้าหากคุณแสดงด้านนั้นออกไปให้เขาเห็น แล้วคุณคิดว่าเขาต้องอยู่และเป็นแฟนกับคุณเนี่ย แน่นอน ใช่ไหมคะ เขาก็ต้องไม่อยากอยู่ ทัศนคติก็สำคัญมากๆ สอง คุณต้องมีความเป็น leadership คุณต้องมีความเป็นผู้นำ ผู้หญิงถึงจะเข้มแข็งแกร่งเก่งขนาดไหน เขาก็อยากมีผู้ชายที่ดูแล support เขาอยู่ดีอะค่ะ เพราะถ้าคุณทำให้เขารู้สึกปลอดภัยเวลาอยู่กับคุณได้นั้นเขาก็แน่นอนอยากฝากชีวิตไว้กับคุณ ข้อสาม คุณต้องมีความอ่อนโยน สิ่งที่ผู้หญิงต้องการจากผู้ชายคือ หนึ่ง ความรัก สอง ความปลอดภัยและความมั่นคง และก็ความอบอุ่น เราจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปมันมันก็จะรู้สึกไม่อุ่นใจใช่ไหมคะ มันก็จะเหมือนการรักกันไปวันๆมีแต่ความมั่น มีแต่ความรักกันไปวันๆมันก็จะดูเฉาๆไม่มีความมั่นคงไม่มีความอบอุ่น แค่มีความรักมันก็ไม่พอ <laughs> ถ้าวันหนึ่งที่เขาผู้หญิงอะต้องการกำลังใจถ้าคุณอะให้ความรักความอบอุ่นกับเขาได้แน่นอน เขาก็ต้องรู้สึกอบอุ่นถูกต้องไหมคะผู้หญิงหรือผู้ชายมีความคิดที่แตกต่างกันนะคะ ผู้ชายจะให้ความสำคัญกับรูปร่างหน้าตาของผู้หญิงเป็นหลักแต่ผู้หญิงจะให้ความสำคัญกับความคิดคำพูดและการกระทำเป็นหลักนะคะ พอฟังถึงจุดนี้คุณเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าการที่ผู้หญิงคนนึงจะใช้ชีวิตอยู่กับคุณ ไม่ได้แปลว่าคุณต้องหน้าตาหล่อหรือเพอร์เฟกต์ในทุกๆด้าน แต่ว่าความคิดคำพูดและที่สำคัญคือการกระทำต่างหากล่ะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผู้หญิงชอบผู้ชายหล่ออย่างเดียวคุณก็คงจะเห็นผู้ชาย กับผู้หญิงที่ ผู้หญิงควงแค่ผู้ชายหล่อเต็มบ้านเต็มเมืองใช่ไหมคะ แต่ว่า หน้าตาเป็นส่วนสำคัญใช่ยอมรับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่สำคัญที่สุด ถ้าคุณหน้าตาดีมันก็ทำให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่คุณทำได้คือ คุณต้องทำให้ตัวเองดูดีจากภายในและค่อยทำให้ภายนอกดูดีตามมา คำว่าดูดีไม่ใช่ว่าต้องหน้าตาหล่อแล้วคือดูดีคือแต่งตัวสะอาดมีสไตล์เป็นของตัวเองดูแลตัวเอง รักตัวเองนี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่าดูดีดูดีนะคะต้องรู้จักดูแลตัวเอง ผู้หญิงไม่ได้ชอบผู้ชายที่หล่อขนาดนั้นนะคะบางทีก็แค่ชอบผู้ชายธรรมดาธรรมดาที่แค่ดูดีก็เพียงพอแล้วแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องเริ่มจากภายในของคุณต้องดูดีก่อนแล้วภายนอกของคุณก็จะดูดีตามมานะคะ